แม่เอาให้เลยลูก เออแม่ให้ลูกแต่งเลยพอแล้วลูก
แม่ค่ะ
อะไรครับ
โอ้โหยเป็นคนหลอกฉันว่าตัวบุ้งไก่ฉันนะ
<laughs> โดนพ่อหลอกนี่นะ
อันนี้อันนี้แมงบุ้งเหรอนี่
ใจเยอะมากเลยนี่เรามาหน้าร้อนก็ยังมีอยู่มาหน้าหนาวก็เป็นอีกแบบ นี่นี่หน้าร้อนนะนี่ที่ภูฝอยลมเนี่ยเยอะมากเลยในตัวหนอนเนี่ย
อืม
ตัวบุ้งนี่ดูสิ
<laughs>
ทำไมเลาะทำไมแต่อย่างนี้อ่ะ ไม่มีที่ไปก็จะไต่อยู่ เนี่ยตรงพื้นก็มีเยอะเลยขี้ เลยขี้บุ้ง
ที่บุ้งเยอะเลย
ใช่อันนี้จะเป็นเสียงอะไรค็อกเทลเสียงอะไรครับ
จักรจันทร์เพียบ ต้องหมายเพียบเพลวจักรจันทร์แล้วก็แล้วก็มาดูตัวบุ้งตัวบุ้งมาดูเฉยๆว้า
โอ้มันเยอะมากเลยตัวบุ้งเนี่ยติดเต็มเลย เนี่ย ดูตัวบุ้งมาหน้าหนาวจะเจออะไรนะหนอนอะไรนะ
หนอนแม่ชี
หนอนสีหนอนแม่ชีตัวขาวๆเยอะมากเลยขนปุยมากเลยนะเห็นมัน
แม่ครับเกาะหัวแม่ตัวหนึ่ง
อืมหลอกฉันทำไมเนี่ย อ๋อแองจี้จะกินแล้วแองจี้จะกินแล้ว
แอง หัวเพี้ยไปเลยโอ้ต้นต้นไม้เยอะเลย โอ้ตรงนี้ก็มีฝั่งนี้ บางครั้งมีแมงป่องด้วยนะแมงป่องชนิดที่หายากอ่ะ
เยอะมากเลยเนี่ย
แต่ว่าตัวหนอนจะเยอะกว่าจักรจั่นเยอะกว่าเนาะจักรจั่น
น่าเยอะมากเนี่ย
จักรจั่นเยอะถ้าหนอนเลยใช่ไหมจักรจั่น
จักรจั่นก็เยอะนะเสียงจักรจั่นแต่ยังไม่เห็นตัวเลย เนี่ยตกทางใต้ก็เยอะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้อยตังจังนี่ก็มีตัวหนึ่งเนี่ยห้อยตังจังเนี่ย
อุ้ยอุ้ยพ่อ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 
เนี่ยเอาลูกได้ไหม วางลูกได้ไหมหลังสลังสองตัวเนี่ย
แม่
วางลูกได้เราใจกันคอแล้วมา
นี่นี่ ว้าย
พ่อครับ
แม่วางให้สิ
พ่อ อย่าหลอกฉัน
เฮ้ยพ่อเอาให้แปะแปะให้พ่อเอาให้เด้อ
โอ้ก็ได้
นี่นี่นี่อยู่ข้างหน้าก็มีนี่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 
นี่นี่ นี่นี่มันมันจะเดิน
เอ๊
ห้อยตองจังนี่
ตำไหมเนี่ย
ะ
นี่ต้องแต่งหัวเธอนั่น
เอ๊ะ
ต้องแต่งหัวเธอนั่นเธอ ไม่ต้องแต่งกันนั่น
เอ๊ะ
ไปดีกว่าเยอะมากเลยนี่ก็มีนี่
เฮ้ย ไม่กลัวจะเดิน
นี่ อ๋อพี่ค็อกเทลชอบใจเลย
โอ้
พี่ค็อกเทลจะจะเก็บไปทอดใช่ไหม
ตกมาใส่หัวเธอต้องแต่ง
ไม่
พี่ค็อกเทลจะไปทอดใช่ไหมนี่
ไม
เยอะมากเลยนี่
่
เพราะเวลาเขาจะมาชอบอยู่นี่ในคลิปนั่น
อุ้ย
นี
ใช่
่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะเป็นนักแร่
ไอ้
เย้เย้
เฮ้ยแองจี้บินเหรอ
อย่าแกล้งพ่อพ่ออย่าแกล้ง พ่ออย่าแกล้งสิ
ว่าไง
แองจี้ก็ตกใจเหรอ
ต้องแต่งหัวเธอนั่น
โอ้ยเป็นคนแดงจี้ พ่อพ่อพ่อ
ต้องแต่ง
นู่นข้างหน้านู่นอีกสาม
โอ้ไปไงล่ะนะ
นี่ข้างบนนี่อีกหนึ่งนี่ข้างหน้าอีกสามนี่
มันเป็น มันเป็นกลนะกลไกนะเธอ
เอ้ามันมาจากไหนอีกตัวนี้
กลไกนะ
มันเป็นกับมันเป็นด่าน
นี่หูเธอนั่น
เออ เอ
<laughs>
อ
มันเป็นด่านนะเนี่ยระวังนะ
เยอะมากเลย
เธอ